ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางบ้านทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องโอปอพารวยนะครับผมครับวันนี้เราจะมาตามแนวทางของแม่อุดรกันนะครับผมหลังจากที่ แม่บอกแนวทางไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผม ถูกจนได้สร้างบ้านนะครับ เอฟ ซี ครับนี่นะฮะกำลังสร้างเลยนะครับผมก็แสดงความดีใจกับคุณแม่ด้วยนะครับผมวันนี้คุณแม่บอกว่า จะมีต่องวดให้แล้วนะครับผมบอกว่าฝันเห็นมะม่วงอะไรนี่แหละครับผมครับยังไงเดี๋ยวมาลุ้นมารับชมรับฟังพร้อมๆกันนะครับครับใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผมไปเดี๋ยวเราจะเข้าไปสอบถามแนวทางของแม่อุดรกันครับผมเดี๋ยวตามมาครับ ฝันว่าจังไดนะครับแม่
ฝันว่ามะม่วงมะม่วง
อ่า
สองต้น
ครับ
เขาก็เอาข้วยน่ะไปผูกไว้ใต้บักม่วงต้นข้วยตัวหนึ่ง
อืม
เออก็ไปเก็บบักม่วงหนูกระแดนมาเก็บกินน้ำกันก็ว่าบักม่วงน่ะ
ครับ
บักม่วงตกมาแล้วฟู่น้ำเลยบักม่วงน่ะ
โอ
อันนั้นฟู่น้ำอุงลุงอิงดิงอยู่หน่วยบักม่วงน่ะ
้ ครับ
บางก็ไปเก็บมากองเก็บมากองขึ้นจากน้ำ
อืม
กองไว้กองไว้กองไว้อัน
แตนพี่น้อง
ต้นนั่นก็มีต้นนี่ก็มีก็กองไว้กองไว้จังซี่
เบิ่งสังเกตเจ๊น้อง
ครับ
นะ เออโอ้ยกูคือกินบักม่วงหลายแท้เด้อบาด
สังเกตแอดมิน
อ่า
เดี๋ยวจะได้ว่า
ย่านแตนตอด
เจ้าของว่า
ครับผม
กินบักม่วงหลายแท้เนาะบาดมาซั่นได้ว่า เพิ่งอันลอตเตอรี่มาอันกับบ่ฮู้ว่าสิเข้าตัวใดเนาะเอาไปเก็บบักม่วง
อืม คือแม่ไปหยิบลอตเตอรี่ไว้ก่อนแล้วก่อนที่แม่จะไปก่อนก่อนที่แม่จะฝันใช่ไหมครับ
แม่น แม่นดึงมาก่อน
แม่หยิบตัวไหนมาครับผม
ให้ไปเอามาให้เบิ่งบ่
ไม่ต้องหรอกครับแม่แม่พูดก็ได้ครับผม
อันเอาไว้ใต้หมอนแม่
เออ ตัวไหนแม่ตัวไหน
มันมีอันเก้าหนึ่งเก้า
ครับ
บานมันก็มีอัน หนึ่งเก้าอีกบานมันก็มีอัน
ครับ
หกเจ็ด มีเท่านี้แม่
อืมที่แม่ซื้อไว้แล้วแม่เสี่ยง
ซื้อไว้เสี่ยงอันบ่ท่านได้เสี่ยงซื้อติซื้อเอามาน่ะ
ซื้อไว้อ่า
เอามาใส่กระเป๋าไว้แต่ว่าฝันมานอนน่ะฝันเห็นบักม่วงหลายเขามาเทให้นะ
มาเทให้เลย
แม่น
โอ้ฝันดีแล้วแม่เนาะแบบนั้นเนาะ
ก็จังว่ามันสิจังไหนก็จังว่าว่า
รอบนี้สร้างบ้านจนเสร็จแน่เลยผมว่าเนี่ย
โอ้ยสาธุก็จังว่า
อืม
เอามาเดี๋ยวมาเห็นบักม่วงนั่นโดนลงมาบ่แม่นโดนซื่อๆบาดสีให้พ่อแม่
ครับ
สีลงมาใส่ให้เฮาบักม่วงน่ะ
อืม
ใส่ลงสีเคียงลงสีเอาต้นบักม่วงอยู่พุ่นบักม่วงมันโดนเขาลงสีได้จังไดมันไหลลงมาให้เลยบักม่วงโคโรเครีลงมาเลยแม่
ครับ
เออ จังว่ามันสิเข้าเด็ก
มาสีแทนข้าวเลยเหรอครับแม่
แม่นมันสิเข้าเด็กแม่ดึงบ่หรือจังไดยังว่าบ่
โอ้
แม่ก็เงือดคือกันอีเหี่ยวนี่หรือแม่สิได้รางวัลที่หนึ่งบ่หรือจังไดบ่ <laughs> ห้อยบักม่วงต้นหนึ่งมันบ่แม่นหน่อยๆเด้
<laughs> โอ
มั้นโดนลงมาน่ะ เอา
แล้วแม่ได้กินไหมแม่หรือแม่ได้ทำอะไรไหมครับ
กะมากะบ่ทันได้กินกองใบกองใบแม่
เอากองกองไว้เลย
กองใบเลย
โอ
ต้นไหน้ก็กองต้นนั้นก็ไปกองใบต้นนี้ก็ไปกองใบกูสิเอาใส่หยังนอบานนี่สิเอารถไปใส่ซะได้เดี๋ยวเอาหยังไปใส่เอาตะกร้าเอารถไปใส่จังซี่นะ
ครับ
แต่ว่าแม่ดึงใบเด้เด้จังไดหยังว่าแม่ก็คิดอยู่ เด็กแม่มันสิเข้า เป็นรางวัลที่หนึ่งบ่มันคือกองใหญ่แท้แม่ว่านะบักม่วงนะ
อืม
ซ่องตุนแม่
ครับ
โดนลงมาแม่ แต่มาสิเบิ่งบ่บักอันตาตารีแม่ดึงใบนะแม่มาฝันน่ะ
อืม
เป็นสี่นะ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาโชว์ท้ายคลิปนะครับแม่
อืม
อืม
นั่นล่ะ แม่ดึงมาอีดีได้ดึงมาก่อนหมู่เลยว่าหันได้
หนึ่งเก้าหนึ่งใช่ไหมครับแม่
อย่าว่าได้ช่วงนี้แม่อุดรถือลอตเตอรี่ดูเด้
ถูกมากี่งวดแล้วครับแม่ที่ถูกมาเนี่ยครับ
มันมาไปดึง ก็ถูกมางวดเบิ่งหันมันบ่ได้ถือถือมาเรื่อยๆถือมาเรื่อยๆลอตเตอรี่ แต่มันบ่เข้ารางวัลใหญ่จะคือมีแต่สองตัว
อืม โอ้
อันดังเทียแตะกี้เนาะแต่โดนโดนผมแม่ไปดึงไว้น่ะ เขาเทิงทั้งหนาจังสินะใบหนึ่งน่ะ
อืม
เทิงเด็กทั้งหน้าเด็กทั้งหลังสินะใบเดียวน่ะถือ ถืออันสามตัวหน้าสามตัวหลังท้ายจังสินะ
ครับ
ทั้งเทียน่ะใบเดียวน่ะถือ ถือสองเหล่งน่ะนะ
อืม ครับครับ
แม่ว่าอันทั้งหน้าสามตัวสิท้ายสามตัวมิใบเดียวน่ะมันถูก ใบเดียวได้แปดพันหมอนะนะ
อืม
ทั้งเทียน่ะแต่กี้น่ะ
อื ม
ครับ
บอกแต่กี้ไรบอกแต่บอกสามแปดผุน
อืม
อืม
อันขันยางมันเห่าตัวดุ เทีย บานี้อันนั่นน่ะ ดึงใบกับเข่า
ครับ
บางกับมาเข่าอันเลขท้ายสองตัวอีกกับเข่าอีก
โอ้
ยาว
แสดงว่าถูกบ่อยใช่ไหมครับแม่
ถูกบ่อยแต่กี้นะถูกบ่อย
ครับเดี๋ยวนี้ก็ถูกบ่อยไหมแม่
เดี๋ยวนี้ก็ถูกบ่อย
โอ้
แต่ว่าเป็นจังไหนก็จังว่าว่า
ไม่มีคนมาถ่าย
ดู ก็บ่มีคนมาถ่ายก็พึ่งแต่มาถ่าย
มาว่าท่าน
เขาไปไหนกันหมดแม่
จักจักไปใส่เบิด
โอ้
<laughs> จักไปใส่เบิดละติ
คันว่าอันตะกี้เนาะเขามาถ่ายนะเขาว่าอยู่ไกลเขาก็บ่มา
ครับ
อืม
แม่ก็บ่โทรบอกเขาเขาว่าเป็นไรก็โทรบอกหนูเด้อแม่ก็บ่ได้โทรบอกเขาอะนะเขาไกล
ครับอืม
มันไกลเนาะ
เขาบ่มา
อืมแต่เดี๋ยวนี้ก็ยังแม่นอยู่นะแม่เนาะ
อืม
ก็ยังแม่นอยู่ตะกี้เขาอยู่อันกาฬสินธุ์นะ
อืม
โอ
เขาก็มาไกลแม่
้
มัน
อืม
เขาก็บ่มา
อยู่ไกลก็มาบ่ไหวแล้วมา
อ่า
ครับ
คลิปเดียวเนาะอืม
เขาก็บ่มา
ครับ
แล้วนั่นก็อยู่วังน้ำพุพุ่น
นี่นะเบิกทรัพย์อยู่ใกล้แล้วแม่
แล้วอยู่ไกลแล้วก็บ่มา
อืม เบิกทรัพย์อยู่ใกล้ก็โม
เออ
แสดงว่าพวกผมอยู่ใกล้
นั่นล่ะ
อืมใกล้
นั่นนี่ล่ะ
พวก
ที่สุด
อยู่ไกล
ผมก็ยังมานะแม่เนาะ
แล้ว
กว่าหมู่แม่นหันบ่อยากมา
<laughs>
<laughs> ก็ยังบ่มาติแม่
ก็ยังบ่มา
ขนาดใกล้ๆยังไม่มาว่ะ
เอ
แม่น้
ย
ใกล้ๆก็ยังบ่มา เออจังว่าแม่ว่าโอ้ยสาธุเด้อเทวดาแม่เทวดาให้ลูกถึก เป็นด่านดูว่าแสดงเอาปอสิ
เออ
อืม
แดนมาบ่แสดงว่า
โอ้
<laughs>
<laughs> สิมาเฝ้าแม่บ่ติ
เออสิมาเฝ้าแม่บ่แสดงว่า
บ่ให้หนีไปไสเลยบ่แม่
เออ
แม่นถ้าเบิ่งตัว
โอ้ขนาดไม่มานี่กลับมาอีกทีแม่ได้สร้างบ้านแล้วนะครับผม
โอ้ เออ
อื
ถ้าสิขอ
มเอาดีใจด้วยนะครับแม่
สร้างไปเรื่อยๆนี่ล่ะ
อืมค่อยไปเนาะแม่
คือ
เออ
เนาะ
คอยไป
ถูกถูกแล้วก็เก็บเงินไว้เก็บเงินไว้อย่างนี้แหละครับแม่
แม่นก็สิคอยสร้างไปเรื่อยๆนี่ล่ะ
เพราะเราไม่ได้ถูกก้อนใหญ่นะแม่เนาะ
แม่น
อืม
อันกาผู้เพิ่น ผู้ลูกเพิ่นดึงไปเพิ่นมาขอได้บ้านเพิ่นถือเพิ่นก็ส่งมาให้อยู่เพิ่นมีจิตศรัทธา
โอ
อื
เพิ่นก็ส่ง้มาให้เพิ่นก็ถือ
มเพิ่นถือกนำอีแม่
แม่นถือเลขลาวแล้วก็ส่งมาให้สองพันจังซี่นะ
โอ้เพิ่นใจดีได้เนาะ
โอ้แม่ก็สะสมสะสมไว้
แม่น แม่นบานนี้ก็ลูก เอฟ ซี ผู้หนึงน่ะผู้หญิงเพิ่นก็ถือ ได้วันนี่ล่ะก็ส่งมาให้เลย
อืม
ซื้อยามมื้อเช้าถือปั๊บแล้วก็ส่งมาให้เลย
อืม
ครับโอ
โอ้ให้ค่ากระเป๋าเล้ย
บ้านก็ บ้านนี้ซื้ออยู่เบิดมือแม่
ครับเอา
ก็ได้เบิดมือเด้
เอาดีใจด้วยครับแม่ครับ
ก็ส่งมาให้อีกแล้วแต่ให้หน่อยให้หลายลางเทื่อก็ให้ห้าสิบบาทลางเทื่อก็ร้อยหนึ่งก็ส่งมาให้ค่ะ
ครับ
อืม
น้ำปูน้ำปลาเด้อแม่บ่สั่นว่ะ
อืม
เออเพิ่นมีอั่นเพิ่นใจจิตใจเพิ่นดีเนาะแม่เนาะ
ก็ขอบคุณหลายๆเด้อดูกเอ้ยเพิ่นมีจิตศรัทธาเออ
อืม
แต่ก็ถือว่าแม่นเนาะแม่เนาะจนได้สร้างบ้านเนาะ
แม่นแล้วก็ส่งมาให้นี่ก็มาซื้อปูนเด้
เออ
ส่งมาให้สองพันก็มาซื้อปูนลูกอันแม่มาซื้อปูนได้ลูกเด้อว่าซั่นดอกบ่า
ครับ
เพิ่นก็มาซอย
โอ
เพิ่นว่า
้ดีใจด้วยครับแม่ครับ
แม่นเพิ่นก็เลยว่าแม่ว่าซั่น
ดีใจนำเนาะอืม
เดี๋ยวอันผมสะสมเงินอีกก่อนเด้อแม่เด้อจังต่อไหมเพิ่นว่า
อืม
ขอบคุณได้หลายเลยก็แม่ก็เลยบอกบุญไปเพิ่นก็เลยว่าเออแม่มันยังไกลอยู่เนาะเพิ่นว่า
อืม จ้ะ
เดี๋ยวผมก็สิเฮ็ดนำอยู่ดอกแม่ว่าซั่นว่า
ครับ เอาทีนี้ผมขอดูตัวเลขคุณแม่หน่อยนะฮะ
เพิ่นก็ถือกนำ เอานี่เด้อให้ลูกลำลำเรื่อยๆเด้อเมื่อคืนก็บอกให้ไปดึงหกสองไว้แน่ว่าซั่นได้ว่า
อืม ตัวใดก็แม่
หกสอง
เน้นๆคือตัวไหนแม่
หกสองแม่ว่าให้ไปดึงไว้แน่เด้อว่าซั่นดอกว่า
โอ้
หกสอง เห็นบ่
ค่ะ
เห็นบ่ตอน
เห็นอยู่จ้ะแม่
แล้วมาเห็นแม่ว่านี่แม่ไปดึงลอตเตอรี่นั่นแม่เลยฝันว่าบักม่วงหลายหลาย ไปดึงลอตเตอรี่ไว้
อืม โอเคประเทศไทย
แต่ต่องวดพุ่น
อันประเทศก่อยบ่รู้บอกได้ประเทศก่อย
แต่ว่าอันฝันว่าสิออกตัวนี้บ่แม่ก็มักตัวนี้ล่ะ
อันนั้นแหม
เจ็ดเจ็ดศูนย์นี่
ไม่รู้แต่ว่าค่อยท่อนอันหนึ่งอันหนึ่งค่อยลบ
แม่มักเจ็ดเจ็ดศูนย์แม่นบ่ค่ะ
แม่นแต่ว่ากะสิอันเลขลอตเตอรี่แม่ดึงกับตัวนี้ กับอันตัวนี้แม่ดึงไว้นะ
อืม
หกเจ็ดกับ หนึ่งเก้าหนึ่งนะครับ
แม่น นั่นล่ะ
อืม
แม่ดึงไว้ก่อนบานตัวนี้มันมาที่หลังนี่แม่ไปเบิ่งตำราฝันแม่ได้เห็นตัวนี้
ครับ
ครับ
เออ
อ่ะทางนี้หน่อยแม่อ่ะคิดแล้วแม่
นั่นล่ะ
เนาะตัวเลขนะครับผม
ว่าให้เบิ่ง เออ
คือเน้นคือตัวไหนครับแม่ที่ชอบเป็นพิเศษครับ
แม่ก็นี่แหล้วแม่ไปดึงใบก่อน
หนึ่งเก้าหนึ่งนี่นะแม่เนาะ
แม่ไปดึงใบก่อนกับตัวนี้แม่ไปดึงใบก่อนนั่น
ครับผม
แม่เราฝันเห็นบักม่วงก็ยังว่า
ครับ
ว่าเนี่ยตัวนี้มันมาที่หลังนี่อันแม่เบิ่งอันตำราฝันนี่เห็นตัวนี้
เจ็ดเจ็ดศูนย์นี่นะแม่เนาะ
แม่น
โอเคครับผม
นั่นล่ะ ไปจังว่า
เอา ครับ ครับผมวันนี้ก็เป็นแนวทางของแม่อุดรนะครับ เอฟ ซี ครับ นะฮะแนวทางนะครับถูกจนได้สร้างบ้านนะครับ เอฟ ซี ครับก็ดีใจกับคุณแม่ด้วยนะครับผมอ๋อก็เป็นรูปเป็นร่างมาแล้วนะฮะสำหรับ บ้านแม่อุดรนะครับผม ครับนี่นะครับผม ครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามารับชมรับฟังจนจบคลิปนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเนาะครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ